วันนี้ไม่มีพี่ไอซ์ทำงานคนเดียวสองสามอย่าง ปกติพี่ไอซ์ต้องมาถือไลฟ์สดแล้วอ่านคอมเมนต์ ไม่กั้นจะไม่ถนัด
โอ้ยสวย
กินแล้วในกระตาอยู่ โอเค พี่แบงค์ฝากหน่อย ฝากให้แม่พาน้องตามมาตามมา เอามาแม่อีกก็ได้
ส่งมอบความสุขต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับศิลปิน
พี่น้องค่ะ หนึ่งในใจพ่อพ่อแม่แม่ FC ล่ะเนาะ มื้อนี้รับ2 นาทีถือกล้องเจ้าของกับถือไลฟ์สดบ่เป็นหยังจ้าเต็มใจจ้า
ครับแต่เขายัดอีกเพลงหนึ่ง
โอ้งามหลายงามหลายว่าซั่น อภิมานามาแล้ว ไปส่งลูกไปส่งลูก โอ้
พี่ออสมาหน่อยเดี๋ยวแจ้งมาทำให้เป็น
นั่นเด้อให้กิน
ไข่
มียากินบ่ล่ะ
ไข่จะต้องท้องเสียวันนี้มันเลยจับที่ไข่ไปเลย
ยา ยาน้ำแม่นี่อยู่เด้อเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหามาให้ ลูกสาวไข่ ลูกแดนเซอร์ไข่
ทุกอย่าง
ยาแม่ติ๋มพืชหนึ่งเอาโลดหลายแห้งเอามาเพื่อลูกๆเลยทั้งยากระเพาะทั้งยาท้องเสียทั้งยาแก้ไข้
รองเท้า เราก็ ให้แล้ว แล้วการเดินไปการ
พออาทิตย์ล่า2 มื้อโอ้ยใจหายอายบ่อยู่ก็ได้
ต่างกัน นะคะมันก็จะแตกต่างกันไปแต่ละคนรองเท้าแต่ละทรงก็จะแตกต่างกันไปนะคะไม่ใช่ว่าเราจะไม่ปรับปรุงหรือไม่แก้ไขหรือไม่ดูรายละเอียดศิลปินยกรายละเอียดหลายอย่างเช่นรองเท้าบูทจะเดินอย่างนี้นะคะส้นสูงอะไรนี้รองเท้าบูทสั้นบูทยาวจะเดินอีกแบบหนึ่งนะคะ เรา
โอ้ยจะไปทานเนี่ยลูกว่าจ้า
รายละเอียดการ เป็นศิลปินนี่มันจะเยอะ
แป๊บแป๊บ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะไม่งั้นก็เป็นกันได้
ไปล่ะ ทำดีที่ ก้าว
ก็อะไร
จะก้าวไปก้าวทีละค่ะเราทำดีที่สุดเรามั่นใจเราตาทีม
อะไรที่ชมมา ก็
ยืน
งานค่ะ
รับฟังนะครับมีอะไร
มอง
หลายๆค่ะตั้งใจ
อยากคุยกันหรืออยากแนะนำ
มือเจ้าตัวผูกแขน
หรืออยากจะ บอกอะไรก็
ครับ
ถ้าเป็นหน้าที่ของแม่กั้นรับผิดชอบก็ให้
ตอน แต่ยืนห้อง
ครับ
ทักมาได้เลย
น้ำตา
เป็นหน้าเพราะว่าดูแลศิลปินแต่ละคนมันมีหลากหลาย
ก็เพิ่นความ
ทีมงานเรามีหลากหลายคนทำหน้าที่กันหลายอย่าง
อายยืนไกลกัน
เราคนเดียวไม่สามารถทำหน้าที่ได้
กอดขวดเหล้าขาว
หลายๆอย่าง
ยืน
หลายๆอย่าง
ในใจ
ภายในหนึ่งคนนะคะพี่น้อง
อายใน
อันนี้ล่ะนะ
อธิบายตามนี้เลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ มันก็จะมีคนทำเรียบร้อยไม่ต้องอะไร
สวยวันนี้สวยมากเลย
ก็จะมีคนดูรายละเอียดเรียบร้อยไม่ต้องอะไร
ทรงนี่แหละมันค่อยสวย
ก็จะมีคนจัดของไม่ต้องอะไร
ทรงแบบนี้
ก็จะมีช่างแต่งหน้า
เขาเป็นชุดเลย
แต่เราก็พร้อมที่จะ support
ขอบคุณพี่ออสค่ะ
ทีมงานเบื้องหลังของเราทุกคน
เสียงกำลังมากขึ้นนี่
ทีมงานเบื้องหลังของพี่ทำแพงทุกคน
สามมือมาของเพลงก็เลยจังเลยหลังจากถือกำดาบไปแค่เข็ม
อยากมีแม่มีอะไรทำให้ ปรับแอมทำให้ ทำ
สองเข็ม
ทำให้ดีหน้าบ้าน
สอนเสียงไม่เสียงก็ดังอยู่คนเลยมือนี่นะโอ้ยพอได้เข็มมาใหม่จาก
วันนี้มาในธีมชุดสีแดงปากสีแดง
มีเวลาก็อยาก
อาจารย์อันมาลงเนาะ
ดูแลลูกๆทุกคน
พอดีแม่เพิ่นมาลองได้แผ่นแบบพอดี
ตาก็
ตาสีเขียว
แม่เพิ่นมายามโอ้พี่ดอกรักเบิดมาล่า
ตาสีเขียว
ฟันสีเหลือง
อ่ะพูดมาแล้วลูกฝากไปนะวันที่ 2นะครับ
ก็อาทิตย์อยู่2 วันนะคะ
วันที่สอง
จะปล่อยเพลงผลงานใหม่ของนุ่มโจครับยิบยืนผลงานเพลง
ทุกอย่างให้เข้าใจแม่กั้นนะเพราะว่าแม่กั้น
เอ๊ะอย่างค่ะ
คู่อาจารย์ครับพี่แดง
เป็นมากๆที่
ทางน้องได้สองเมาพี่ออส
ยุทธกรครับหักน้องได้สองเมา
สอง
หักน้องในสองเมาสิปล่อยวันที่2 9 โมงเช้า
แล้ว เราสอง
ขอพลังคนละแชร์
เวลา
วันที่สองมีอะไรนะวันที่สองมีอะไรนะ
เวทีสาวน้อย วันที่ 9 นะครับ
มีรายละเอียด
ทางน้องได้สองเมาค่ะ
ไทย MV ปล่อย MV ตอนนี้กำลังดังทั้ง
รู้แล้ววันที่สองมีอะไรนะวันที่สอง
ชอบเก็บ
แม่นครับทั้ง TikTok ทั้ง Reel ครับผมพร้
ว่า ชอบอะไร แต่
อ่ะยังก็ที่ออกยังลูกเต่าออกมา
อ๋อ
เกินหัวม่วนดูเกินเกินอันนั้นดูจังหน่อยดู
หมอลำสายบุญ ออกมาอย่างนั้นดิที่มาเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญน้ำกันเงินทุกบาททุกสตางค์ร่วมสมทบกับคณะกรรมการที่จัดงานแม่มอบให้กับทางวัดบ้าน
ดาวจรัสฟ้า บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า
บ่ได้อยู่เทิงฟ้า
เฮา วัดทุ่งนาโอกเนาะ
ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮา
อ่ะ ลุกไปทางข้างล่างลูกมาแบบที่นี่ไปหาพี่หาน้องแล้วแต่จิตศรัทธานะครับเงินทุกบาททุกสตางค์
เส้นทางหมอลำชักนำทางก้าว
บ่ได้เข้าเพิ่นเข้าพอผู้ใดนะครับมอบเป็น
รับบทเป็นดาวเด่นบนเว ท
การกุศลกับพี่กับน้องบ้านเฮาวัดทุ่งนาโอกถูกต้องแล้ว
ี สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณี
นะครับเอาให้มีผู้บายไปตั้งเอาเด้อให้รอดเด้อผู้หมายว่าถังไว้นี่
สิมีบ่นอวัน
บ่นอน
อย่าไปครับเดี๋ยวมันจะเป็นนิว
พรุ่งนี้ ฝากไว้ที่ศรัทธา
อ่ะเมาพร้อม
แฟ น
อกหัก
แฟ
แฟ
บอกเมาต่อเดินตา
น และขอฟังเสียง
ฟังเสียงแน่น
แน่นๆยืนยันว่าแฟ
ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งช้ำอีกทีเธอ
นๆยังเหนียวแน่น
รัก
ยังคือเก่า
ทุกที่ รถรา
และขอเสียงกรีดยา
หากทางอายนั้นอกหัก
วๆ อยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า
อยู่ใน เขาเพื่อรัก
ศรัทธาเจ้าอย่างใจ
ยิ่งรักทั้งรักทั้ง
ฝากสาวนาคนนี้ไว้
เบอร์สี่
ในใจอยู่นิรันดร์ก
เอาวันที่สอง
กา
เวลา 9 โมงเช้า
าร จากนี้ไปนานแสนนาน
เลิกงามยามดีพี่น้องซอยกองเชียร์ซอยกันเชียร์เด้อต้องดีต่อเข้า
ให้ฮักฉันเลย
นะครับ เด็กหนุ่มเลิฟ
เด้อแฟน
คุณครูน้องฮักแพง
ประคองเสียงให้อยู่ลูก
กำลังจะอยู่ที่ลาว
เด้อแฟน
เอาล่ะพรุ่งนี้ร้องเพลงเพื่อการกุศลโอ้ข่อยข่าววะ
เด้อแฟน อย่าฝ่าไปสปากเสียง
ไอ้ไปตีเสียงอะไรแบบนี้เลย
เด้อแฟน
ข่อยที่กำลังไป
เด้อแฟน
ไม่พาไปหาดอก เอาส่งมอบความสุขกับบนเวทีกับงานเพลงการกุศลกับศิลปินอีกหนึ่งมาแรง
นั่นน่ะ
เอาบอกแฟนสิเป็นไห้
มื้อน่าจะได้ซ้อมอยู่เพียงนี้
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ สิขอถามเจ้าแฟนแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็น
เอาบ่แฟนอาย อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ